สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นะคะสำหรับวันนี้ครูสองจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ ธรรมชาติรอบตัว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนพร้อมกับครูสองเลยค่ะ หลังจากที่เด็กได้หยิบแบบฝึกหัดนะคะ ธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาแล้ว วันนี้ครูสองก็ให้เด็กเปิดขึ้นมาหน้าแรกเลยค่ะ หน้าที่1ค่ะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กๆระบายสีในวงกลมของภาพสิ่งมีชีวิตด้วยสีเขียว และภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยสีแดงค่ะ เรามาดูรูปภาพแรกกันเลยนะคะ อันนี้คือเด็กผู้ชายใช่ไหมเป็นคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนเป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีเขียวในช่องวงกลมนี้เลยค่ะ และน้องหมีนะคะ น้องหมีเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กระบายด้วยสีแดงในช่องวงกลมน้องหมีเลยค่ะ มาดูรูปภาพต่อไปกันเลยนะคะ สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กระบายสีเขียวไปเลยนะคะ ในช่องวงกลมนี้นะคะ ที่ขีดหาสุนัข และคนค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆระบายสีเขียวในช่องวงกลมนี้เลยนะคะ เรามาดูรูปภาพต่อไปอีกดีกว่า อันนี้คือคนนะคะ เด็กผู้ชายอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิต เด็กๆก็ระบายสีเขียวในช่องนี้เลยค่ะ แล้วเรามาดูอันนี้ของเล่นตัวต่อนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ไม่เป็นสิ่งมีชีวิตก็ให้เด็กๆระบายสีแดงในช่องนี้เลยค่ะ แล้วเรามาดูรูปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นคน เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตก็ให้เด็กๆทำไมคะ ระบายสีเขียวในช่องนี้เลย และต้นไม้ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ก็ให้เด็กๆระบายสีเขียวลงมาในช่องนี้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้าที่1เสร็จแล้วนะคะครูสองก็ให้เด็กๆเปิดต่อเลยค่ะ มาที่หน้าที่2เลยค่ะ ต้นไม้เป็นอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ เรามาดูกันดีกว่า อันนี้คือต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ เรามาดูดีกว่าว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ สีเขียวๆแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าใบค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ และต่อไปจะมีผลนะคะ จะมีผล เห็นไหมคะ อันนี้สีส้มๆนะคะ จะเอาเป็นผลส้มแล้วกันเนาะ สีแดงๆ เอ้ย ส้มๆ เพราะฉะนั้นนี่คือผลเป็นผลของผลไม้นะคะ ให้เด็กเขียนตามรอยเส้นปะเลยค่ะ และอันนี้นะคะที่เด็กเห็นนี่ก็คือรากของต้นไม้ค่ะ และต่อไปค่ะ นี่ก็คือชี้มาแบบนี้ก็คือลำต้นของต้นไม้ค่ะ และอันสุดท้ายก็คือดอกค่ะ flower คือดอกนะคะครูสอนให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ หลังจากที่เด็กเขียนตามรอยเส้นปะเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้าที่3เลยค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ให้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ให้เด็กลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของต้นไม้กับประโยชน์ของต้นไม้ให้สัมพันธ์กัน และให้เด็กๆระบายสีภาพด้วยนะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะคะ มะม่วง อันนี้ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ จะมีมะม่วง มีลำต้น แล้วก็มีอะไรคะ มี รากนะคะ แล้วก็มี ดอกนะคะ ดอกไม้ เพราะฉะนั้นประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างเรามาดูรูปแรกกันเลยดีกว่า คือมะม่วงนะคะ เด็กๆ มะม่วงเราสามารถไว้ทำอะไรคะ รับประทานใช่ไหมคะครูสอนก็จะให้เด็กๆลากมาหาเด็กผู้หญิงที่คนนี้ที่กำลังทานมะม่วงอยู่เลย และต่อไปค่ะลำต้น ลำต้น เด็กๆคิดว่าลำต้นเอามาทำอะไรคะ เด็กๆคิดว่ามาทำอะไรเอ่ย ลำต้นก็คือเอามาสามารถมาทำอะไรคะ เอามาทำโต๊ะและเก้าอี้ได้ค่ะ ให้เด็กๆลากไปเลย นะคะ และรูปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆดูสิคะ ผลนะคะ ใช่ นี่มีรากมีผลเห็นคะ เห็นไหมคะ เด็กๆคิดว่ามาทำอะไรได้คะ ทำประกอบอาหารได้ เพราะฉะนั้น ให้เด็กๆลากลงมาเลย คุณแม่กำลังทำอาหาร และภาพสุดท้ายค่ะ เป็นดอกมะลิ เด็กคนนี้เห็นไหมคะกำลังร้อยอะไรคะ พวงมาลัยจากดอกมะลิอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของดอกมะลิก็คือนำมาเป็นพวงมาลัยได้ค่ะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้าที่3เสร็จแล้วนะคะครูสอนก็จะเด็กเปิดต่อเลยค่ะ มาที่หน้าที่4เลยค่ะ เด็กๆรู้จักต้นไม้ชนิดไหนบ้างนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีต้นไม้ที่เด็กๆรู้จักและเล่าเรื่องจากภาพนะคะ เพราะฉะนั้นครูสอนก็ให้เด็กทำไมคะ หน้านี้ให้เด็กๆทำไมคะ วาดรูปต้นไม้เลย เด็กๆจะวาดเป็นรูป ต้นไม้ต้นส้ม แอปเปิ้ล กล้วย ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กวาด พอหลังจากวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อให้ผู้ปกครองหรือให้เด็กๆนะคะ เขียนบรรยายใต้ภาพด้วยว่านี่คือต้นอะไรนะคะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้าที่4เสร็จแล้วนะคะ ครูสอนให้เด็กเปิดต่อเลยค่ะ มาที่หน้าที่5เลยนะคะ ดอกไม้ที่เด็กๆรู้จัก เขียนชื่อดอกไม้ในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ ภาพแรกค่ะ นี่คือดอกชบา ภาพต่อไปค่ะ ดอกรัก ภาพต่อไปนะคะ เหลืองๆนี้คือดอกเข็มค่ะ และภาพต่อไปอันนี้นะคะ คือดอกบัวค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูภาพแรกเลย เหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็คือดอกอะไรคะ ดอกเข็มค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าเข็มลงไปนะคะ ขอเอะมอเข็ม เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้ก็คือดอกเข็มค่ะ รูปภาพต่อไปค่ะเด็กๆ รูปภาพนี้คือดอกอะไรคะ ดอกรักค่ะ เพราะฉะนั้นให้เด็กเขียนคำว่ารักลงไปนะคะ รออากอรัก และคำนี้ดอกไม้นี้ก็จะบอกว่าก็คือดอกรักค่ะ เรามาดูรูปภาพต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ รูปภาพนี้ค่ะ นี่คือดอกอะไรคะเด็กๆ ดอกบัวค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าบัวลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้ก็คือดอกบัวค่ะ เห็นไหมคะ ให้เขียนคำว่าบัวลงไป แล้วรูปภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ นี่คือดอกอะไรคะ ดอกชบาค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าชบาลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้ก็คือดอกชบาค่ะ หลังจากที่ทำที่หน้าที่ 5 เสร็จแล้วนะคะครูสองก็จะให้เด็กนะคะ เปิดต่อมาเลยค่ะ หน้าที่ 6 เลยนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดมีลักษณะดอกอย่างไร ให้เด็กๆนะคะโยงเส้น ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพประกอบดอกไม้ตามลักษณะของดอกไม้ให้สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆดูนะคะ รูปภาพแรก ออกดอกเดี่ยว รูปภาพที่2ออกดอกเป็นช่อนะคะ เพราะฉะนั้นคำสั่งเราก็คือให้ลากโยงภาพประเภทของดอกไม้นะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่า ชบา ชบานี่คืออะไรคะ มีดอกเดียวใช่ไหมคะ ก็เป็นฉะนั้นก็เป็นออกดอกเดี่ยวให้ลากไปหาเลยนะคะ รูปภาพต่อไปค่ะ ดอกเข็มค่ะเด็กๆ ออกเป็นอะไรคะ ออกเป็นช่อ เพราะฉะนั้นก็ให้เด็กๆลากไปหา รูปที่ออกเป็นช่อเลยค่ะ และดอกกล้วยไม้ค่ะเด็กๆ ออกเป็นอะไรคะ ออกเป็นช่อเหมือนกัน ก็ให้เด็กๆลากไปหาเลยค่ะ ออกเป็นช่อ และสุดท้ายดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบออกดอกเดียวใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กลากไปหา ออกดอกเดียวค่ะ หลังจากที่เด็กทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ หน้าที่6เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้าที่7เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สร้างภาพดอกไม้จากการติดปะภาพได้อย่างไรนะคะครูสองจะให้เด็กๆติดปะกระดาษสีรูปเรขาคณิตเป็นภาพดอกไม้ให้สวยงาม ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสีนะคะ ให้เด็กใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษA4 ธรรมดาสีขาวก็ได้ก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ส่งให้ครูสองสวยงามก็ให้เด็กๆเริ่มทำเลยนะคะ ให้เด็กๆติดหน้านี้เลยนะคะ ติดปะภาพกระดาษรูปเรขาคณิตเป็นรูปภาพดังตัวอย่างนี้เลยนะคะ ให้สวยงาม นะคะ หลังจากวันนี้นะคะครูสองให้เด็กๆนะคะทำหน้าที่1ถึงหน้าที่7นะคะ ระหว่างที่เด็กทำกิจกรรมอย่าลืมส่งรูปถ่ายตอนเด็กทำแบบฝึกหัดมาให้ครูสองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูสองสวัสดีค่ะ